เพื่อนๆครีเอเตอร์หลายท่านนะคะ กังวลใจกับยอดการดูที่มันอาจจะลดลง เปอร์เซ็นต์สีแดงอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามันเท่ากับทำไมมันไม่เพิ่มทำไมมันหยุดนิ่งแบบนี้ล่ะพี่เปิ้ล อย่าไปดูแค่ภาพรวม ยี่สิบแปด วันนะคะ พี่ๆต้องไปดูตรง มันเขาจะเป็นกราฟใช่ไหมข้างบนน่ะ ให้เราเอามือไปจิ้มดูเลยค่ะ จิ้มดูว่าวันเนี้ยหรือว่าเมื่อวานหรือว่าวันก่อน อ่ะยอดดูเท่าไหร่ ยอดดูเท่าไหร่ ยอดดูเท่าไหร่ ถามว่ากราฟเนี้ยเขาให้เราดูเป็นรายวันได้นะคะ ไม่ใช่แค่ดู ยี่สิบแปด วัน สิบสี่ วัน หรือว่า เก้าสิบ วันแค่นั้น เรากดดูรายวันได้ พี่เปิ้ลแนะนำนิดนึง ดูรายวันแล้วอ่ะเรารู้สึกยังไง ถ้ารายวันอ่ะมันมีแนวโน้มลดลง ลดลง ลดลง สิ่งที่เราต้องมาปรับคือคอนเทนต์ว่าเราทำคอนเทนต์เมื่อวานแบบไหน วันก่อนแบบไหน วันก่อนนั้นเราทำคอนเทนต์แบบไหน ทำไมยอดดูมันถึงลดลงล่ะ อืม เราต้องมาคิดตรงนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราดูแล้วเราจะต้องมาปรับตัวเราเองว่าทำไมยอดดูเราถึงลดลง เราทำคลิปแบบไหนวันก่อน วันก่อน วันก่อน วันก่อนนั้น ทำไมยอดดูมันถึงลดลง ลดลง ลดลง เอาแบบนี้ เราลอง เราลองมาปรับคอนเทนต์ใหม่กันนะคะ จากที่เราถ่ายเรื่อยๆ ถ่ายรวดเดียวจบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายแล้วเราไม่ต้องพูดอะไร เราไม่ต้องพูดอะไรนะ ยกตัวอย่างเช่น พี่เปิ้ลไปสวนดอกไม้วันนี้ใช่ไหมคะ ไปซื้อดอกไม้มาปลูก พี่เปิ้ลถ่ายหน้าพี่เปิ้ลปุ๊บ แล้วพี่เปิ้ลก็ถ่ายดอกไม้ทีละหนึ่งวิ สองวิ หนึ่งวิ สองวิ ทีละดอก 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 ทีละดอกเนาะ แล้วทีนี้พอพี่เปิ้ลจะเอามาโพสต์ Reels นะคะ พี่เปิ้ลไปเลือกที่ Reels แล้วพี่เปิ้ลก็ไปเลือกที่หลายรายการก่อน ไปเลือกที่หลายรายการก่อนนะ แล้วเราก็ไปจิ้มภาพหลักภาพหลักเราอยากให้เป็นอะไรยังไง เราอยากนำเสนอตัวเราหรือนำเสนอดอกไม้ก่อนเราก็เลือกมาได้ เหมือนพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลเลือกตัวพี่เปิ้ลก่อน แล้วก็ดอกไม้ทีละหนึ่งวิหนึ่งวิสองวิหนึ่งเนี้ยเนี่ยมาเรียงเรียงเรียงกัน รวมกันให้มันได้เกินสิบวินาทีขึ้นไปนะคะ พอเราได้ตรงนี้มาแล้ว เราใส่เสียงเพลงได้ พี่เปิ้ลจะบอกว่าเฟซเนี้ยที่พี่เปิ้ลใช้โพสให้พี่ๆเห็นเนี่ยเป็นเฟซที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ พี่เปิ้ลทำเพื่อที่จะมาประกอบการสอนพี่ๆนั่นเองนะคะ เฟซเนี้ยพอพี่เปิ้ลจะโพสใช่ไหมคะ เพื่อนคนไหนที่ไม่รู้ว่าใส่คลังเพลงแล้วติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า พอเราจะโพสต์พี่ไปเลือกเสียงก่อน พี่ไปเลือกเสียงใช่ไหม มันจะขึ้นมาปื๊ดเลยบอกว่าเพลงมีลิขสิทธิ์ เพลงมีลิขสิทธิ์ เพลงมีลิขสิทธิ์ แต่ตรงช่องข้างบนที่ให้ค้นหา ถ้าพี่พิมพ์คำว่าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ มันจะขึ้นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ให้พี่ทั้งหมดเลย และพี่ก็จิ้มเลือกเอาเลยว่าพี่จะเอาเพลงไหนที่มันเหมาะกับคลิปของเรา พอพี่ได้เพลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม พี่ก็กดถัดไป เขาจะให้เราเลือกหน้าปกคลิป พอเราเลือกหน้าปกคลิปอ่ะ เราก็เลือกว่ามันเลื่อนได้อ่ะ ว่าเราจะเอาหน้าปกให้เพื่อนๆเราเห็นอ่ะ เป็นหน้าปกอันไหน อ่ะพี่เปิ้ลเลือกเป็นดอกไม้ พอเราเลือกได้เสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่ชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องนั้นคืออะไรก็ได้ ชื่อเรื่องสวนดอกไม้ก็ได้ อ่ะพี่เปิ้ลใส่เป็นสวนดอกไม้ แล้วก็คำอธิบายต้องใส่สองช่องนะทุกท่าน ทุกวันนี้ Facebook เขาให้ใส่สองช่องนะ ไม่งั้นตัวอักษรเรามันจะไม่เข้าไปตรงโชว์นะคะคำอธิบายแล้วก็อธิบายไป จะใส่แคปชั่นตลกเฮฮาอะไรก็แล้วแต่เราเนาะ พอเราใส่เสร็จปุ๊บ เลื่อนมาดูว่า รายละเอียดข้างล่างนั้นน่ะ playlist ปิดหรือยัง คำอธิบายอะไรยังไงเปิดหรือยัง การสร้างรายได้เปิดหรือยัง เช็คตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็กดแชร์ไป ความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหนที่พี่เปิ้ลทำพาทำคลิปแบบทีละย่อยๆแล้วเอามารวมกัน ความน่าสนใจคือหนึ่งมันไม่น่าเบื่อ มันไม่น่าเบื่อ แล้วก็สองบางทีเขาก็อาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะวันหนึ่งเราทำอะไร อันนี้เขาเรียกว่าการทำคลิปแบบแบบ vlog เนาะทุกคน ก็คือถ่ายถ่ายถ่ายที่เราทำโดยที่เราไม่ต้องพูด แต่เราจะเอาเสียงมาประกอบมาประกอบ หรือเราจะพากย์เสียงเราใส่ก็ได้ก็ไม่ผิดว่าเออวันนี้ไปนั่นไปนี่อย่างนี้นะคะอะไรเงี้ยเราก็พากย์เสียงเราใส่ได้ สุดท้ายแล้วพอโพสต์ไป แล้วก็มาจับสังเกตตัวเองว่าจำนวนวันจำนวนการดูจำนวนการดูมันเพิ่มขึ้นหรือไม่เนาะแต่ไม่ใช่ว่าทำแค่คลิปสองคลิปจบนะ คุณต้องทำแบบลักษณะเนี้ยสักอาทิตย์หนึ่งแล้วคุณมาจับสังเกตตัวเองนะคะ ว่ายอดดูเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ลองเอาเทคนิคไปใช้ดูนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ